สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 2 โดยผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ขอเชิญร่วมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2567 หัตถศิลป์ถิ่นบูรพา ภูมิปัญญาร่วมสร้างสรรค์ ก้าวทันเทคโนโลยี เด็กดีมีความสุข ณ บริเวณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 โรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโญทัย และโรงเรียนอรัญประเทศ ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2567 ภายในงานพบกับการจัดกิจกรรมนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของกลุ่มเครือข่ายโรงเรียน การจัดนิทรรศการของชมรมครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ และการจัดแสดงนิทรรศการทางวิชาการของหน่วยงานเครือข่ายทางการศึกษาของจังหวัดสระแก้ว การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน และพบกับการประกวดและแข่งขันกิจกรรมนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมกลุ่มการศึกษาพิเศษเรียนรวม ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อาทิ การประกวดร้องเพลง การประกวดและแข่งขันทักษะทางวิชาการ เทคโนโลยี และงานอาชีพของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เช่น งานอาชีพ คอมพิวเตอร์ ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ การขับร้องเพลงประเภทชายและหญิง การแข่งขันทักษะและความสามารถด้านภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ทักษะทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมอย่าพลาด วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2567 นี้ มีนัดกับงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 หัตถศิลป์ถิ่นบูรพา ภูมิปัญญาร่วมสร้างสรรค์ ก้าวทันเทคโนโลยี เด็กดีมีความสุข ณ บริเวณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 โรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโญทัย และโรงเรียนอรัญประเทศ งานนี้พลาดไม่ได้แน่นอน